ถึงแม้ไมล์จะแสนกิโลแล้วรถคันนี้ยังเหลือ warranty ให้เราก็ทำให้มั่นใจครับแล้วก็วันที่มาดูรถก็ใช้เวลาดูก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ตัดสินใจเลือกเลยครับเพราะมั่นใจทางที่ร้านครับว่าตรวจเช็ครถให้เป็นอย่างดีครับ สวัสดีครับผมแก๊ปนะครับดูรถคันนี้จากตลาดรถนะครับจะซื้อรถคันนี้เพราะว่าลูกกำลังจะคลอดครับมองหารถ Suv อยู่คันนี้ก็ตรงใจเลยครับ เกือบจะ 100% เลยครับณวันรับรถวันนี้นะครับประมาณ 98-99 เลยครับให้สวยมากครับแล้วก็ทิ้งท้ายนะครับฝากไว้ครับสำหรับคนที่กำลังหารถมือสองนะครับสภาพดีสวยไม่จกตานะครับที่นี่ครับ Admire เชิญเข้ามาได้ครับ ถูกใจจังครับ